เฮ้ยดักดูดิมาม่าเป็นก้อน
ก็คุณย่าเขาเอามาปั้นไง
อ๋อเหรอ
อยากจะให้เธอกินอ่ะ
ขอบใจ
แต่เข้าปากฉันก่อนแล้วกันเธอไม่มีสิทธิ์
อืมกรอบจริงกรอบจริง
กรอบเหมือนไรกรอบเหมือนไร
หนังเป็ดหนังเป็ด
หนังเป็ดทอดเสียงเป็นไง
กรุบกรับกรุบกรับ
อืมพวกเองนี่นะ ฟับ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 
ตีนวันนี้ขายอาหารเหรอ
ใช่แล้วผมกำลังจะไปเปิดร้าน แล้วตื่นเช้าเหมือนกันนะเนี่ย
ก็จะหาอะไรกินไง
อืม
ตีนแมวอยากเล่นอ่ะ
อ้าว
อ้าว
แมวหนีไปแล้ว
ดูมันดูมันกระหนุงกระเหนิงชวนเล่นดูแมวแล้วปล่อยผมทำงานอีก เสียเชิงนักชิมหมด
โอเคทำรูบิกมั่วๆเดี๋ยวผมจะแกะ
ได้เลย
อืม มันคงมองมาเห็นผมจริงๆสินะ
เคยเห็นหรือเปล่าคนดูมาม่าบอลทอดกรอบจ้ะ มีสองแบบนะจ๊ะมีหมูสับกับไส้กรอกจ้า
อ่านี่ตีนอันนี้ก็ทำแบบมั่วๆเสร็จแล้ว
หยุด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 ฉันแก้ได้ เล่นมาตั้งแต่เกิดเองนับเลยสามสองหนึ่งฉันแก้ได้เลย
สามสองหนึ่ง
นี่ไง เป็นไงล่ะอ้วน
หน้าด้านพูด ของจริงเขาอยู่นี่เว้ย เห็นยังดักกิ้ว
ของแท้นี่ว่าเอออ้วนเวลาสอนนะจำไว้บ้าง
เออหน้าด้านพูด
เรียนเรียนไว้บ้างนะที่สอนนะเดี๋ยวฉันจะไปสวัสดีคุณย่าก่อน
โอเค
อุ๊ยลูกแก๊สยุงเกาะหัวโห
มันเกิดขึ้นได้ยังไงมาม่าอยู่ในซองอันนี้เป็นก้อน
คุณย่าสวัสดีค่ะ
ดีจ้า
เฮ้ยดักดูดิมาม่าเป็นก้อน
ก็คุณย่าเขาเอามาปั้นไง
อ๋อเหรอ
เป็นนักชิมก็ไม่น่าโง่นะ
อืมผมรู้ผมรู้แกโง่เฉย
ทอดใหม่ๆร้อนๆจ้า
ทอดใหม่ๆนักชิมก่อน
อ๋อใช่ให้ฉันก่อนเหรอขอบใจมากนะ
หนูนิดกินก่อนเลยเหรอจ๊ะ
ค่ะคุณย่า
จ้าเดี๋ยวย่าจัดให้นะ เขย่าเบาๆเดี๋ยวเส้นมันแตก ได้แล้วจ้า
ขอบคุณค่ะคุณย่า
ใช่เดี๋ยวรอน้ำเขียวให้หนูนิดด้วย
อ้าว
อ้าวเอออะไรไปหยิบไปเดี๋ยวนี้เลย
อย่ากดดันอย่ากดดันวันนี้ฉันกินคนแรกอันนี้แบบหมูสับ อืม ลูกนี้ไส้กรอกสินะเพราะมันอยู่ข้างหน้าชัดเลย อืม ส่วนอันนี้อะไรอ่ะ
มันก็มีแค่สองแบบจะงงอะไร
ได้แล้วน้ำเขียว
ขอบใจแต่วันหลังอ่ะฉันไปยกเองได้ ฉันเพิ่งเคยกินเหมือนกันนะเนี่ยมาม่าบอลอร่อยมากเลย อยากจะให้เธอกินอ่ะ
ขอบใจ
แต่เข้าปากฉันก่อนแล้วกันเธอไม่มีสิทธิ์
ร้ายนักนะตัวนี้
อยากจะให้อ้วนกินหมูสับเหมือนกัน
ขอบจ้า
แต่ไม่ต้องกิน
อืม สั่งแบบไหนนี่นะ
เต้งเต้ง
อุ้ย ตกใจเดอะแบ็คแฮนด์เลย
รุนแรง
เลือกได้หรือยัง
สวัสดีค่ะคุณย่า
สวัสดีจ้า
หนูเอาสองอย่างรวมกันค่ะ
ได้จ้า
อ้าว
หมูแต่ลำอยู่นั่นแหละช้าคนอื่นก็เอาไปกิน อ่ะแพรรี่อ่ะไม่เรื่องมาก
ขอบคุณค่ะ
ไปเอาน้ำเขียวให้แพรรี่ด้วย
ฮะ
ฮะเฮ้ออะไรไปหยิบเลย
นี่ลูกแก๊สข้างในมันมีหมูสับนะ
ก็ฉันไม่ได้กินไง
ลูกเกดไปสั่งดิ
นั่งร้อยหิวแป๊บหนึ่ง
เอาดีลี่
เอ้าดีลี่
ดักไม่ทักฉันหน่อยเหรอ
ไม่เพราะหล่อนไม่สวยอุ๊ย เคยกินเปล่ามาม่าบอลอะฉันกินเป็นคนแรกนะวันเนี้ย
ทำไมฉันกินคนที่สองก็ได้
ขอบใจ
ขอบใจอะไร ให้ดูไม่ใช่ให้กิน
เหมือนกันเลยสองตัว
อะไรฉันเป็นคนจ้ะ อังเป็ดปากมันใหญ่มันกินได้เต็มคำ ส่วนฉันเป็นนางงามปากเล็กๆเดียว
อือหือเหรอ
อันนี้เป็นอะไรนะคุณดัก
หมูฉับหมูฉับ
เคยเห็นไหมมาม่าบอลน่ะ
ทำไมต้องอวดฉันด้วยอ่ะ
หล่อนมีคดีกับฉันเยอะนะ
อะไรอ่ะ ทำไมนางงามเคี้ยวไม่เป็นเหรอ
ไม่ต้องมากันแนะกันแหนฉัน ฉันไม่กินหมูมาเหมือนเจ้าดักหรอก นี่ป้อนน้ำฉันหน่อยสิ เดี๋ยวฉันกินเสร็จนะ ไปจองเครื่องร้านเกมให้ด้วย
ฉันไม่ใช่ลูกน้องนะ นี่ดักนู่น
อ้าว
เฮ้ย ยืนรอนานไม่สั่งสักทีอะ
โอ้ยผมโดนแซงคิวหมดเลย
เดี๋ยวทอดให้ใหม่ๆร้อนๆเลย ใช่ชุดหนึ่งนะ
ครับ
เดี๋ยวกินทันทีไป
ขอบคุณครับ
ดีใจด้วยนะเพื่อน เอ้ยชาย มันมีอะไรแปลกๆ ถือให้หน่อย
ก็ไม่เป็นไรให้เพื่อนไปชายกายเป็นคนดี
ครับ
ทุกอย่างเกิดขึ้นไวมาก และนี่คือลูกสุดท้าย
อ่ะลูกเกดเอาไป น่าจะหิวแล้วแหละ
แหมเจ้าอ้วนเอาใจ
น้ำไว้หน่อย
แหมเจ้านี่
เจ้าอ้วนแอบชอบเธอเหรอ
โอ้ยก็เพื่อนกันทั้งนั้นแหละ มันก็เหมือนเป็ดกับไก่ที่เป็นเพื่อนกันอะ อืมกรอบจริงกรอบจริง
กรอบเหมือนไรกรอบเหมือนไร
หนังเป็ดหนังเป็ด
หนังเป็ดทอดเสียงเป็นไง
ตุบตับตุบตับ
อืม พวกเอ็งนี่นะ
ที่คุณย่าบอกนี่ไส้อะไรนะ
เป็ดสับเป็ดสับ
หมูสับเป็ดสับอะไรล่ะ
กินน้ำก่อนกินน้ำก่อนเดี๋ยวหนังเป็ดติดคอ
ขอบใจ
หืม พวกเอ็งสองคนนี่เข้ากันอย่างกับยางรถยนต์กับล้อแม็กเลย
ฮะ มีแต่เข้ากันเป็นปี่เป็นขลุ่ย
เออ มันเก่าแล้วเว้ย เอ็งกินไปไม่ต้องพูดมากอย่าลูกกึด
อ้าว
โอ้ยฉันอิ่มแล้วจะไปเล่นเกมกับปุกกี้ ไปก่อนนะ
หยุด ตังชุดละสามสิบบาทรวมน้ำด้วย
เฮ้ยเจ้าอ้วนอย่ามาทำแบบนี้กับฉันนะ อืม คิดว่าฉันจะเบี้ยวเหรอแต่มันก็จริง
ใช่ เออใช่ ผมลืมบอกไป ปุกกี้กับยำโลสั่งที่ร้านเกมนะ
สรุปผมไม่ได้กิน
เออ ไปกินที่ร้านเกมก็ได้ อ่ะผมให้กินฟรีอะ
ขอบคุณ
ลูกเดียวนะ
ฉันว่ามันลืม
ฉันว่ามันให้ลูกเกดกินก่อนเรา
หรือไม่นางเป็ดมันก็แยก มันมีหลายประเด็นเลยนะ
อืม
ฉันว่าฉันจะยกเลิกออเดอร์ว่ะ
เอามาให้กินแล้วพูดมากจริงเลยอาโล
อ่ะลูกเกด
น่ะเห็นป้าอะไรอะไรก็ลูกเกดอ่ะ
ไม่ลูกเกดกินแล้วให้กี้ไง
เออไหนเห็นบอกว่ามีน้ำเขียวกินด้วยนี่อ้วน
โอ้ยกินก่อนสิเออ
อืม อืมเต็มปากเลยโลมันกินไม่ค่อยได้อ่ะ
ฉันน่ะนะกินสบายมากเลย
เพราะหล่อนคือฮิปโปโป
อุ๊ย พวกเรามาตอนท้ายกันอีกแล้ว
อืมพวกเราเป็นนักแสดง วี ไอ พี ไง
อ๋อ
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว วี ไอ พี แปลว่าอะไรอ่ะ
เออ V ย่อมาจากเออเวอร์
อ๋อแล้ว I อ่ะ
I ก็
แล้ว P อ่ะ
P เอามาจากพริกหมู
อ๋อเวอร์ไอเฮ้ยนี่เองด่าข้าเหรอ
ด่าอะไรเวอร์ไอพริกหมูก็ วี ไอ พี ไง
อ๋อ
มันก็ไปของมันได้นะไปเลยชาไป
เฮ้ยน้ำอ่ะ
เออเดี๋ยวมาให้
เฮ้ยเอ็มไม่ได้ด่าข้าแน่นะ
เวอร์ไอหมู ด่าตรงไหนล่ะเออ
เอาไปลูกเกด
เฮ้ยกี้
เออนั่นแหละ
ขอบใจ
ไปแล้วนะเดี๋ยวตังมาเก็บไปชาย
แล้วตัวย่อของฉันว่าอะไรดีอ่ะ
อืม พี ไอ จี ดิ
แปลว่าอะไรอ่ะ
พริก
เผ็ดหมู อุ้ยมันก็น่ารักอะดิ หมูอะนะมันน่ารักตุ๊ปูตุ๊ปีเนาะ
น้องหมู
กินกินเพื่อหลิมทำงานเสร็จแล้วดูหนังเป็นไงบ้าง
ฟินนะฟิน
แอร์เย็นเชียบไม่ต้องไปนั่งกินที่สวนหรอกกินตรงนี้แหละแอร์เย็นเย็น
อืมดีครับดี
อือหืออืออือ
โอ้โห
อือหืออือ
คุณยายค่ะมาส่งเนี่ย
ฉันด้วย
เชิญค่ะท่านชายทั้งสอง
อืมอืม
อืม
พูดอะไรของมันเนี่ย
มันเคี้ยวเต็มปากพูดไม่ได้
โอ้ไปละ
อืม กินน้ำกันเถอะ แล้วก็อย่าลืม
กดติดตามพวกเราทุกช่องทางตรงนี้ด้วย